ชอบความเท่นะครับไม่เหมือนใครนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวออปชั่นแปลกๆนะครับออปชั่นที่ใส่แล้วเท่นะครับดูดีทันสมัยนะครับผมก็คือออปชั่นตัวประตูดูดครับผม ก็คือตัวนี้เราปิดแค่ปึ๊บ อ่านะครับ คือข้อดีของตัวประตูดูดจากสำนักแต่ง GODTOWA คือ เราจะปิด เบาปิดแรงก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประตูดูดนะครับสินค้ามีรับประกันนะครับผม นะครับเพิ่มความเท่นิดหน่อยครับปิดแนบ อ่านะครับผม สามารถปรึกษาได้นะครับที่สำนักแต่ง GODTOWA ของเรานะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับแล้วก็แนะนำนะครับลูกค้าสามารถดูของจริงได้ ก่อนตัดสินใจนะครับไม่ดูแค่คลิปแล้วตัดสินใจเลยครับดูของจริงตัวเป็นๆก่อนได้นะครับผมที่สำนักแต่ง GODTOWA ของเรานะครับผม ผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องรถนำเข้านะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ